มาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้แกงผักขี้เหล็ก มีผักขี้เหล็กผมต้มแล้ว ใส่แคบหมูถุงหนึ่งถุงยักษ์ใหญ่นี่ ซื้อมาจากปานเมื่อวาน สูตรของผมอีกเด้อพี่น้อง ใส่ผักชีลาว ผักอีตู ผักชีลาวถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องสูตรของผมนี่เด็ดเลย หอม ผักชีลาวผักอีตูสิบ่คือผู้ใดพี่น้อง แค่ขี้เหล็กเก็บมาจากข้างทาง ต้มไว้เป็นที่เรียบร้อยนี่ทีนี้มาตำพริก นี่ก็สิมีจริงๆก็ต้องเป็นพริกแห้งแต่ผมบ่มีเลยเอาพริกสด ใส่หลายบ่ได้พี่น้องพริกมีเผ็ด มีพริก ตะไคร้กระเทียม หัวหอม พี่น้อง เอาเกลือใส่ไปหน่อยนึงตำ เอาเดี๋ยวขออนุญาตตำพริกก็เด้อพี่น้องเดี๋ยวต้องติดตามตอนแกง มาพี่น้องที่ดีน้ำร้อนตั้งไว้แล้วครับหม้อตั้งแล้ว ใส่พริก พริกที่โขลกไว้เมื่อกี้พี่น้องใส่ลงไป เอาแบบบ้านๆเลยพี่น้องบ่ได้มีหยังมากมาย ตามด้วย ผักอุจจาระเหล็กหรือผักขี้เหล็กอะพี่น้อง เข้าไปก่อน คนๆหน่อย มันข้นมากเลยพี่น้อง มันเป็นก้อนมันจะเป็นก้อน ขยี้ขยี้ให้มันแตกออกจากหน่อยนะ ผมต้มน้ำเดียวอีกได้พี่น้องเอาแบบ ผสมขมๆแหน่จักหน่อย ฟดแล้วพี่น้องฟดแล้ว ใส่อันนี้เลย ใส่แคบหมู ใส่แคบหมูลงไป แล้วก็คนๆหน่อยคลุกเคล้าคลุกเคล้า ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย เดี๋ยวพอใส่หลายได้พี่น้อง เพราะตอนเอาตำพริกใส่เกลือไปแล้ว เดี๋ยวค่อยซีบเบิ่งอีกเทีนึง น้ำปลาร้า ลอง นิดหน่อย ใส่แค่ให้มันหอมเด้อพี่น้องน้ำปลาร้าอย่าใส่หลาย ชูรสนิดหน่อยพี่น้อง หนึ่ง สองพอนิดหน่อยนิดหน่อยใส่หลายบ่ได้ชูรส มันสิแซ่บคักโพด คนคนหน่อย แล้วก็ชิมชิมรสชาติด้วยพี่น้อง โอ้หอมหอมปลาร้า อืมขมอำลำดีแท้พี่น้อง พอดีเลย อ๋อก่อนปรุง ผัก ผักอีตูผักชีลาว เอ้ใบสะระแหน่เอ้ย ใบมะกรูดใบผักอีเลิศหรือใบคุณเลิศ ลูกโดดใส่เข้าไปพี่น้อง เชื่อผมหอมแซ่บ สูตรนี้รับประกัน สุดยอด ความนัวความแซ่บได้เด้อพี่น้อง หอมคักบัดนี้โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปไปไปเตรียมตัวตักใส่ชามไปเสิร์ฟกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปกินน้ำกันเด้อครับพี่น้องไป กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน มาพบกันอีกแล้วครับทางช่องแก่นกินชมเหมือนเดิมพี่น้อง มื้อนี้ได้ใส่เสื้องามพี่น้อง เสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเสื้อน้องอุ๋งอิง โอ้บทอย่างเท่เลย มาส่งเมื่อวานพี่น้องตามคลิปที่ผมถ่ายเบิ่งนั่นแหละ อ่ะมื้อนี้อาจสิมี แดดจ้าแหน่พี่น้องลมก็นิ่ง มีเสียงรบกวนแหน่สร้างทำงานคือเก่าแล้วพี่น้อง วันนี้ก็แกง ยอดผักขี้เหล็ก เอื้อนตรงๆตามซื้อนะครับก็เอื้อนผักขี้เหล็กก็เอื้อนผักขี้เหล็กตาม แกงใส่กับไอ้ แคบหมู ได้ปลานิ่นทอดมาตัวหนึ่งพี่น้อง ปลานิ่นทอดปลานิ่นทอดแล้วก็ได้แตงมายำ น้ำ ลูกชิ้นทอดพร้อม มามามาพี่น้องกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง มันสวยแล้วแหละ ผมว่าใกล้สิเที่ยงแล้วแต่ใดบุ มามามา อ้าวก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยนะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศต่างแดน ฝั่งซ้ายฝั่งขวา บ่ว่าสิอยู่ไสก็ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับ มามาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน แกงผักขี้เหล็กบ่เช้าดอกผมว่ามันสายแล้ว เฮ็ดกับข้าวเพิ่งเสร็จพี่น้องนี่ยังร้อนๆอยู่ ข้าวเหนียวร้อนๆอยู่คือกันพี่น้องโอ้แกงขี้เหล็กอ้วรัวพี่น้องเอ้ย อืม ต้มน้ำเดียวพี่น้องกำลังกินเลย ปลานิ่นทอด อือหือ อืม <laughs> ร่วมผาคูชีพมากพี่น้อง โอ้ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อืม อืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม หมดผ่ามากเสียพี่น้องเอ้ย ลูกน้องผมไปใส่บุญเลย ทะเลลงไปไกลห้อง อาหารกองไปยังผมก็หันไปไว้มันสะท้อนมืด หาหมองถ่ายคลิปยากยากพี่น้อง พื้นที่มันจำกัด คำไทยหนาทะเลกับแสงบ่ได้ อ้อมแอมอ้อมแอมอยู่ข้างบ้านนี่แหละอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง อืม ไปเนาะ นี่อยู่ข้างหลังนี่มีเสียง เอา เอา โอ้ยห่อนห่อนพี่น้อง มันอัดกันอยู่ข้างล่างไง มันบ่ได้ระบาย อ้วนเนาะ ซื้ออ้วนแมว พ่อละเขาพี่น้อง แค่นี้ก็อิ่มแล้วสิกินบ่หมดแล้วผมอ่ะ บกยังงามอยู่พี่น้องเสือ เสือน้องอิง โทษโทษนะ เพื่อนตื่นเสด็จ โอ้บ่ค่อยได้กินง่ายเด้พี่น้องแกงขี้เหล็ก มันเป็นคล้ายๆว่าตามฤดูกาลก็ได้ผักขี้เหล็กบ่ได้ออกบ่อยคือกันเนี่ย มันนี่ออกนี่แหละ ช่วงหลังฝนตกเนี่ยพี่น้อง ออกยอดออกดอก บ่ได้เอาผ้า คูขีดมากพี่น้อง ครับครับ มันชัดบ่พี่น้อง ตาผมคือยัง เบิ่งมืดๆจังไดบุ ครับพี่น้อง สุดยอดเลย แกงขี้เหล็กใส่แคบหมู มันบ่มีหนังพี่น้องบ่มีหนังงัวหนังควายหายากก็นี่แหละ สุดยอดแล้วแหละแคบหมูเนี่ยซื้อมาถุงบักใหญ่พี่น้องยี่สิบบาท ซื้อจากตลาดปากน้ำปาน ไปส่งหลานเอาพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห่างสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมนะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากดูโฆษณานำคำเว้าใดหรือกริยาใดบ่สุภาพบ่เรียบร้อยก็กราบขอประทานอภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ให้มองเบิ่งเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานไปใส่ละพี่น้องอย่าไปซีเรียสอย่าเครียด อย่าไปเครียดอย่าซีเรียสมาก เอาสำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมจากลาก่อนพี่น้อง พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ